สวัสดีค่ะต้นอ้อยูสคาร์นะคะ วันนี้อ้อจะพามาชมรถ Toyota Prius กันนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปี 2012 TRD ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ล้างไฟหน้าให้แบบนี้ด้วย ซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มีเลย แล้วตัวนี้นะคะมาพร้อม Mac TRD โรงงานขอบ 18 นะคะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวซันรูฟให้ด้วยเป็นหลังคาแก้ว แล้วก็สามารถเปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะมีพวกกันสาดอะไรมาให้ด้วย รถสี สดมากก็คือคันนี้ลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำสีเลยนะคะ รถคือสีสวยมาก เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระ เราจะมีอันนี้ให้ด้วยตะข่ายนะคะ ตะข่ายกั้นสัมภาระแล้วก็มีที่กั้นสัมภาระให้แบบนี้ เบาะข้างในเนี่ยสามารถปรับพับได้ให้เรียบได้นะคะ เพื่อแบบว่าขนของเยอะๆ ขนสัมภาระอะไรเยอะๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในก่อน ความสะอาดของภายใน ภายในเบาะ ด้านในสะอาดมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวนี้มี Push Start มีฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ มี Cruise Control นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว DVD พร้อม Navigator นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติ เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ ซันรูฟสามารถเปิดได้ เปิดหลังคาขับแบบนี้ก็ได้ นะคะ ความสะอาดของภายในคือดูดีมากนะคะคันนี้ นี่ค่ะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ความสะอาด ความสวยงามของด้านหลัง เบาะสะอาดมากนะคะ คือใหม่มาก สภาพดีมากๆค่ะคันนี้ ใครหารถที่ประหยัดน้ำมันใช้อยู่ สอบถามอ้อเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Prius คันนี้ซึ่งเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ แล้วก็คันนี้คือลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามอ้อด้วยนะคะ ที่ต้นอ้อยูสคาร์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถมือสองโทรหาอ้อได้ 0616461888 นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ ที่ต้นอ้อยูสคาร์อ้อไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย